ติภวันตุเตชยจยโทรณิโทรณิอุตติอุตตินาทินาทิชยชยคคนละตนละนิสัยนิไรไสเสนเมรุราชพลโนราชีชยชยคัมภีรสมพีนาเกณฑนาคีปิสาจพุทธกาลีชยชยทวนเดเมตาโรคีชยชยสิงเกสุธาทานามุขชาชยชยวรุณโมคาสาตาชยชยจัมปาทินาคกุรคันโตชยชยคันธงกตุรงสุการปุจงสีหาเปียคาทิปาชยชยวรุณโมคายาคาจิตจิตเสนาเรียบุณสุติโนรดีชยชยสุขาสุขาชีวิชยชยโทรณีตเรสทาสุชัยยาชยชยโทรณีสันติสัทธาชยชยมังคลารัญญาภวังเกชยชยวรุณยังเกชยชยรังคเสสุรภูชเตชาชยชยพรหมเมนทคณาชยชยราชาธิราชาชัยชยชยปัทวิงสา